สวัสดีแฟนบอลมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำแฟนบอลมวยมาพบกับการวิเคราะห์คาดการณ์ความน่าจะเป็นมวยตู้วันเสาร์ประจำวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม 2567 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะลงให้ 2 ช่องนะครับ จะเป็นช่อง 3 ศึกจ้าวมวยไทย แล้วก็ช่องPPTV 36 นะครับในศึก เกียรติเพชร SKS นะครับไปเริ่มกันที่ ศึกจ้าวมวยไทยนะครับแข่งขันกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยถ่ายทอดสดทางช่อง 3 ในเวลาเที่ยง 20 นะครับคู่แรกสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันนะครับระหว่างเบอร์ 1 สสละชีพหรือเจอกันกับก้านรงค์พันพินิจนะครับในพิกัด 111 ปอนด์ซึ่งคู่นี้เป็นการแข่งขันมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ 12 เจ้าเบอร์ 1 มวยสระบุรี อายุ 17 นะครับสูง 165 ซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมประกัน เป็นมวยถนัดซ้ายนะครับประเภทมวยเข่าเปิดเกมเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายวงในขวางหน้าแทงดีมีหมัดมีศอกเสริมนะครับดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงฟอร์มดีครับล่าสุด เอาชนะคะแนนเพชรน้ำเอก13พี่น้อง ที่อ้อมน้อยนะครับเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2567 ต่อย 111 ปอนด์ซึ่งเป็นการแข่งขันกันของ มวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินนะครับส่วนก้านรงค์พันธ์พินิจมวยชุมพร สองเกียรติฟูเฟื่องจังหวัดสุราษฎร์อายุ 16 สูง 167 นะครับเป็นมวยครบเครื่องนะครับเดินได้ถอยเป็นเตะต่อยแรงวงในปั้มตีเหนียวแน่นนะครับขวางหน้าดันแทงดีมีหมัดมีศอกเสริมเช่นกันล่าสุดชนะคะแนนเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ 25 พฤษภาคม 67 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยต่อย 111 ปอนด์ในมวยรอบ แชมเปี้ยนม้าบินนะครับเป็นไฟท์ที่ 2 ของทั้งคู่ต่างคนต่างชนะมา กระดูกประสบการณ์คู่ขี้สูสีรูปร่างสูสีนะครับคู่นี้มุมมองผมชอบไปที่เบอร์ 1 สสละชีพนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเบียดเสียสีไปแล้วการยืนระยะท้ายๆไปดีกว่าจะชนะกล้านรงค์พันธ์พินิจครับ ต่อกันที่คู่ที่2นะครับเป็นการแข่งขันกันของศึกมวยรอบนะครับศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 6 ระหว่างสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรี เจอกันกับขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองเจ้าสิงห์มณีนะครับหรือว่าเดิมๆก็เจ้าเพชรเมืองปานบำรุงศิษย์นะครับ คู่นี้ต่อยกันพิกัด120 ปอนด์นะครับเป็นคนลำปางซ้อมที่ค่ายมวยสอนพเก้าอายุ 24 สูง 168 นะครับเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงต่อยมวยมาไม่ต่ำกว่า 150 ไฟต์นะครับเป็นมวยประเภทอาวุธหนักแรงเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีได้หมัดคมศอกแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้บูสู้หัวใจเกินร้อยมีฮึดตลอดนะครับแต่ก็หลังๆนะครับเป็นมวยที่โดนไม่ค่อยได้นะครับคางมีปัญหาเหมือนกันล่าสุดก็แพ้น็อกยก 2 ให้กับเพชรเจ้าพระยาสิทธิ์กำนันเน่ง เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2567 ที่อ้อมน้อยต่อย 120 ปอนด์ครับส่วนขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองหรือว่าเวียเอนนี่มวยไทยเดิมนะครับ เป็นชาวจังหวัดตรังครับซ้อมตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสสมหมายอายุ 17 สูง 170 รูปร่างสูงใหญ่ยาวนะครับประเภทมวยเข่าเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะเตะต่อยนำวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับบูสู้หัวใจบูสู้นะครับมีฮึดตลอดนะครับแต่ว่า หลังๆนะครับหลังๆก็ฟอร์มไม่ดีเหมือนกันแพ้มารวดนะครับแล้วก็ค้างโดนไม่ได้เหมือนกันนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนกฤษมณีสวนจากคาเฟ่1 มิถุนายน 2567 ที่อ้อมน้อยต่อย 120 ปอนด์นะครับคู่นี้ถ้าพูดกันแบบไม่สุภาพก็คือผีเน่าโลงผุด้วยกันทั้งคู่นะครับฟอร์มไม่ค่อยดี ชิงกันเกิดนะครับคู่นี้ชิงกันเกิดมุมมองผมนะครับให้ไปที่สิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีซื้อที่กระดูกประสบการณ์ที่เหนือกว่านะครับน่าจะเป็นฝ่ายชนะขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองไปได้ครับ คู่เอกเป็นการเจอกันระหว่างนพเดชช.5 พยัคฆ์เจอกับแมกนัมส.สมหมายในพิกัด132 ปอนด์นพเดชช.5 พยัคฆ์นะครับมวยสุรินทร์ซ้อมค่ายมวยช.5 พยัคฆ์อายุ 22 สูง 168 เป็นมวยเข่าเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดนำวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรง มีหมัดมีศอกเสริมนะครับฟอร์มโดยรวมนะครับช่วงหลังฟอร์มโดยรวมดีกว่า4ไฟหลังชนะรวดนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนนาวาเอกส.สมหมาย24 พฤษภาคม 67 ในศึกวันลุมพินีต่อย 134 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนตวงทรัพย์ส.สารชีพ 10 เมษายน 2567 ต่อย 130 ปอนด์ส่วนคู่ชกแมกนัมส.สมหมายมวยอุบลซ้อมค่ายมวยส.สมหมายอายุ 25 สูง 170 เก๋าเกมกระดูกดีประสบการณ์สูงนะครับชั่วโมงบินการผ่านมวยดีกว่าแต่ฟอร์มโดยรวมไม่ได้เรื่องเลยนะครับ6ไฟหลังแพ้รวดนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนเดือนจิตเมืองนนท์ที่อ้อมน้อยนะครับต่อย 134 ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนน้องบิวจิตเมืองนนท์ที่ดอนเมืองแพ้คะแนนขาวผ่องศักดิ์พิญโยที่ราชดำเนินเรียกว่าไม่ชนะใครเลยนะครับ คู่นี้นะครับบูกับบุญเจอกันนพเดชนะครับได้ลูกบูลูกสู้ในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงมีให้ตลอดส่วนแมกนัมได้เปรียบความเก๋ากระดูกประสบการณ์หลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่า แต่ฟอร์มเป็นรองคู่นี้ผมซื้อไปที่กระดูกประสบการณ์และก็หลักเหลี่ยมของแมกนัมส.สมหมายนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะนพเดชช.5 พยัคฆ์ไปได้ครับปิดท้ายกันที่คู่เอกช่อง3นะครับแล้วค่อยไปต่อกันช่อง PPTV คู่4นะครับเพชรมหาโชคฟุกสนุกเกอร์หรือว่าเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์เจอกันกับคุณพิชิตแดนเซนจูรี่พิกัด142 ปอนด์เพชรมหาโชคนะครับ เป็นมวยโคราชซ้อมจิตเมืองนนท์อายุ18สูง175ประเภทเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงวงในปั้มตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงช่วงหนึ่งนะครับชนะติดต่อกัน 6-7 ไฟแต่ว่า4ไฟหลังนะครับก็ชนะได้แค่ไฟเดียวล่าสุดก็แพ้คะแนนนี่ชาวนุ้ยสี่มุมเมืองที่ชัยนาทนะครับเมื่อวันที่ 28 เมษายน 67 ต่อย 135 ปอนด์ส่วนคุณพิชิตแดนเซนจูรี่มวยพัทลุงซ้อมซุปเปอร์บอลเทนนิ่งแคมป์กรุงเทพนะครับอายุ 17 สูง100อายุ 17 สูง 180 เป็นมวยซ้ายนะครับรูปร่างสูงใหญ่ยาวประเภทมวยเข่านะครับเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยวงในปั้มตีดีมีหมัดมีศอกนะครับชื่อชั้นเป็นรองแต่ฟอร์มโดยรวมดีกว่าล่าสุดชนะคะแนนบรูโน่บังมัดของตัน 5 มิถุนายน 67 ที่ราชดำเนิน คู่นี้นะครับมุมมองผมชอบไปที่ขุนพิชิตแดนเซนจูรี่จะชนะเพชรมหาโชคฟุกสนุกเกอร์นะครับไปต่อกันที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS นะครับประจำวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม 67 ต่อยกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV เวลาบ่าย 2:30 นะครับคู่แรกสอนธนงทีเคยุทธนาเจอกันกับเจมส์ศักดิ์แสงทองขาแก๊สในพิกัด101 ปอนด์เจ้าสอนธนงนะครับมวยโคราชซ้อมทีเคยุทธนาอายุ 14 สูง 160เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงมวยดีตั้งรับจับทางดักเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงวงในขวางแทงดีมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดชนะคะแนนประกันไกลเสือภพบ็อกซิ่งยิมที่รังสิตต่อย 44 กิโลเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 67 ส่วนเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก๊สมวยปทุมธานีอายุ 15 สูง 165 นะครับซ้อมที่ค่ายมวยธรรมศาสตร์คลองหลวงยิม เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือจัดจ้านดักเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงออกแข้งออกข้างสวยงามวงในมีขวางแทงมีหมัดมีศอกเสริมฟอร์มสดฟอร์มแรงล่าสุดชนะคะแนนมัชฌานุสอสุภัทโทที่อมน้อยเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 67 ต่อย100 ปอนด์คู่นี้นะครับผมชอบที่สอนธนงทีเคยุทธนา การผ่านมวยดีกว่านะครับเจอบดีเจอบใหญ่มามากกว่าจะชนะเจมส์ศักดิ์แสงทองขาแก๊สครับ คู่2เยี่ยมยุทธปอมงคลอินเจอกันกับบิ๊กบอสละนองมวยไทยในพิกัด104 ปอนด์เยี่ยมยุทธมวยบุรีรัมย์ซ้อมปอมงคลอินอายุ 15 สูง 170 นะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยแรงวงในปั้มตีดีมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดชนะคะแนนเพชรเดชฤทธิ์ทวีศักดิ์เล็ก4พลัง 25 พฤษภาคม 67 ที่อ้อมน้อยต่อย105 ปอนด์ส่วนบิ๊กบอสละนองมวยไทยมวยละนองนะครับอายุ 16 สูง 165 ก็เป็นมวยครบเครื่องเหมือนกันนะครับหลักเหลี่ยมเชิงมวย IQ สมองดีๆเตะหนักต่อยแรงนะครับวงในขวางแทงได้มีหมัดมีศอกเสริมฟอร์มดีนะครับฟอร์มดีฟอร์มสดชนะมาต่อเนื่องล่าสุดชนะคะแนนเพชรพอใจบาตุ้งขหลวง 19 มีนาคม 67 ที่รังสิตต่อย101 ปอนด์สำหรับคู่นี้นะครับชอบที่เยี่ยมยุทธปอมงคลอินนะครับได้เปรียบรูปร่างกระดูกประสบการณ์ไม่เป็นรองจะชนะบิ๊กบอสละนองมวยไทยครับต่อกันที่คู่ที่ 3 คุณเดชพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าเจ้าป่าทุนทองสิทธิพนันเชิง เจอกันกับเอสซ่าสจารุวรรณในพิกัด132 ปอนด์ขุนเดชนะครับมวยสารคามซ้อมพีเคอายุ 19 สูง 168เป็นมวยนะครับประเภท มวยเข่านะครับมวยเข่าบูดูดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยวงในปั้มตีดีมีฮึดตลอดนะครับล่าสุดชนะคะแนนเพชรสินินโตคงอินที่ออมน้อยเมื่อวันที่ 20 เมษายน 67 ต่อย 130 ปอนด์ ส่วนเอสซ่าสจารุวันหรือว่าสจต้งปาจีนนะครับมวยศรีสะเกษซ้อมสจารุวันอายุ 20 สูง 170 เป็นมวยประเภทบูดูดันขยันออกอาวุธเปิดเกมนะครับวงนอกเตะหนักต่อยแรง ลุ้นนับลุ้นน็อกได้วงในขวางดันแทงดีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงฟันศอกคมนะครับล่าสุดแพ้น็อกยก3มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้ม 21 เมษายน 67 ที่ราชดำเนิน 130 ปอนด์สำหรับคู่นี้ครับผมชอบไปที่เอ็กซ่าสจารุวันนะครับจะชนะคุณเดชพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ คู่เอกประจำสัปดาห์นี้สิงห์ดำกาแฟโฟกัสหรือว่าสจเล็กเมืองนนท์เจอกันกับเพชรก้าอินไฟสไตล์ในพิกัด122 ปอนด์เจ้าสิงห์ดำมวยโคราชซ้อมสจเล็กเมืองนนท์22 ปี 168 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทหลักเหลี่ยมเชิงมวย IQ สมองมวยดีตั้งรับจับทางกิ่งดักเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงวงใน ขวางแทงพับคาดีนะครับหมัดคมศอกคม กระดูกประสบการณ์ไม่เป็นรองล่าสุดชนะแพ้น็อกยก3ไม้สักคำสอยิ่งเจริญการช่าง26 พฤษภาคม 67 ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ต่อย 120 ปอนด์ ส่วนเพชรกล้าอินไฟสไตล์หรือว่าเจ้าดกหยกเงินเดชเพชรสีทอง มวยบุรีรัมย์ซ้อม FA กรุ๊ปอายุ 21 สูง 173 เป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงใหญ่ยาวประเภทมวยเข่านะครับเตะหนักต่อยแรงวงในปั้มตีดีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดชนะน็อกยก2แสนลิตรซุปเปอร์เล็กมวยไทย 9 มิถุนายน 67 ที่ช่อง7สี สำหรับคู่นี้นะครับนอกกับในเจอกันมุมมองผมชอบที่สิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับทรงสไตล์การชกดูได้เปรียบจะชนะเพชรกล้าอินไฟสไตล์นะครับสำหรับตัวชอบแต่ละช่องนะครับให้แฟนมวยไปลุ้นไปเชียร์กันตัวแรกช่อง3นะครับเริ่มที่ช่อง3ตัวแรกให้ไปที่เบอร์1ศักดิ์หอมสินคู่แรกจะชนะก้านรงค์พันธ์พินิจอีกตัวนะครับให้ไปที่แมกนัมสอสมัยน่าจะแจ้งเกิดเอาชนะนพเดชช5พยัคฆ์นะครับส่วนช่อง PPTV นะครับ อ้อมน้อยเหมือนกันตัวแรกให้ที่สอนธนงรถสวยจ่าเจตนะครับกระดูกประสบการณ์การผ่านมวยดีกว่าจะชนะเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก๊สอีกตัวให้ที่เยี่ยมยุทธปอมงคลอินรูปร่างได้เปรียบจะชนะบิ๊กบอสละนองมวยไทยขอบคุณแฟนมวยทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมเจอกันอีกที คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ